นิทานเรื่องกบเลือกนาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บึงเล็กๆอันแสนอุดมสมบูรณ์ มีฝูงกบหลายครอบครัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขมาเนิ่นนาน โดยไม่มีใครมารบกวน และไม่มีใครมาคอยควบคุม อยากทำสิ่งใดก็ทำได้ตามความต้องการ แต่แล้ววันหนึ่ง กบวัยรุ่นเกิดความรู้สึกว่า สิ่งที่พวกตนเป็นอยู่นั้น ไม่ใช่วิถีชีวิตที่ดีนัก มันจึงขอให้กบทุกตัวมาประชุมร่วมกัน ขอบคุณฝูงกบทุกๆตัว ที่มาประชุมในวันนี้ กบวัยรุ่นกล่าว พวกเราเคยอาศัยกันแบบอิสระมาเนิ่นนาน แม้จะไม่มีปัญหาน่ากังวลใจมากนัก แต่ฉันคิดว่าเราควรจะมีหัวหน้า และกฎหมายมาปกครองพวกเรา เมื่อกบวัยรุ่นเอ่ยเรื่องที่อยากแถลง คุณลุงกบตัวหนึ่งก็ตะโกนถามขึ้นมาว่า แล้วใครกันเล่าที่จะมาเป็นเจ้านายของเรา และออกกฎหมายเหล่านั้น กบวัยรุ่นครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วจึงตอบออกมาว่า เอาอย่างนี้ ฉันจะไปขอจากเทพจูปิเตอร์ให้ ท่านต้องช่วยจัดการได้แน่ กบทุกตัวล้วนเห็นด้วยกับความคิดนี้ เช้าวันต่อมา กบวัยรุ่นได้ออกเดินทางไปพบเทพจูปิเตอร์ เมื่อไปถึงท่านก็ต้อนรับกบน้อยตัวนี้เป็นอย่างดี อุตส่าห์เดินทางมาไกลขนาดนี้ เจ้ามีเรื่องอะไรให้เราช่วยหรือกบน้อย เทพจูปิเตอร์ถามด้วยความเป็นห่วง ฝูงกบของพวกกระผมไม่มีผู้ปกครองหรือกฎหมายอะไรเลยขอรับ ผมเลยอยากให้ท่านช่วยส่งมอบหัวหน้าให้สักคน กบวัยรุ่นขอร้อง โธ่ นึกว่าเรื่องอันใด ที่แท้กบอย่างเจ้าก็อยากมีเจ้านายบ้างนี่เอง ท่านเทพพูดแบบยิ้มยิ้ม เอาอย่างนี้ เจ้าเดินทางกลับไปเถิด เราได้ส่งเจ้านายที่จะคอยปกครองฝูงกบไว้ที่บึงน้ำแล้ว กบวัยรุ่นได้ยินดังนั้น จึงตื่นเต้นดีใจพร้อมกล่าวขอบคุณ ขอบพระคุณท่านเทพมากครับผม กระผมจะไม่มีวันลืมพระคุณนี้เลย เมื่อกบวัยรุ่นเดินทางกลับมา ก็เห็นฝูงกบทั้งหลายไปยืนรุมล้อมกันที่กลางบึง สิ่งที่พวกมันล้อมอยู่คือขอนไม้ ที่ลอยลงมาจากฟากฟ้าโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่เจ้ากบวัยรุ่นรู้ได้ทันทีว่า สิ่งนี้คือเจ้านายคนใหม่ของพวกมันนั่นเอง พี่น้องกบทั้งหลาย สิ่งที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ขอนไม้ธรรมดาธรรมดา แต่นี่คือเจ้านายใหม่ที่เทพจูปิเตอร์มอบให้กับพวกเรา กบวัยรุ่นบอกอย่างตื้นตันใจ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เจ้านี่เก่งไม่เบา ส่วนท่านเทพก็ช่างมีเมตตาต่อเราเหลือเกิน คุณลุงกบชื่นชมความพยายามของกบวัยรุ่น แล้วกบทุกตัวต่างโห่ร้องดีใจ พร้อมคำนับขอนไม้ผู้เป็นเจ้านายใหม่อย่างปลื้มใจ เวลาผ่านไปหลายวัน เจ้านายคนใหม่ได้แต่นอนเฉย แม้ว่าจะมีกบตัวน้อยขึ้นไปกระโดดโลดเต้นบนนั้น เจ้านายขอนไม้ก็ไม่ว่าอะไร ทำให้ฝูงกบกลับมาประชุมกันอีกครั้ง ทำไมเจ้านายของเราถึงไม่เคยพูดจาหรือทำสิ่งใดบ้างเลยล่ะ คุณลุงกบถามกบวัยรุ่น ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละลุง เอาแบบนี้ไหม ฉันไปขอเจ้านายใหม่กับเทพจูปิเตอร์อีกครั้งดีกว่า เผื่อท่านจะหาเจ้านายที่ดีกว่านี้มาให้ ว่าแล้วเจ้ากบก็ออกเดินทางไปพบท่านเทพทันที มีเรื่องอะไรอีกเล่าเจ้ากบน้อย ท่านเทพจูปิเตอร์ถามด้วยความสงสัย คือกระผมอยากขอเจ้านายใหม่ครับ เจ้านายที่ท่านส่งไปให้วันนั้น ไม่เห็นทำอะไรเลย กบวัยรุ่นร้องขอ ได้สิ อยากมีเจ้านายใหม่เพราะไม่พอใจคนเก่าใช่ไหม เทพจูปิเตอร์พูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ใช่ครับ กบตอบรับ เอา งั้นกลับไปที่บึงเถิด เราส่งเจ้านายคนใหม่ไปให้แล้ว ได้ยินอย่างนั้น เจ้ากบจึงกล่าวขอบคุณและจากไปทันที พอเดินทางมาถึง เจ้ากบวัยรุ่นก็ต้องตกใจ เพราะเจ้านายใหม่ของพวกมันคือนกกระสา ซึ่งตอนนี้ได้วิ่งไล่กินกบไปหลายตัว กบในฝูงต่างอยู่อย่างหวาดกลัว พลางคิดว่าควรพอใจในสิ่งที่ได้มาแต่แรก ไม่ควรร้องขอสิ่งใดให้มากจนเกิดเรื่องสลดแบบนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไม่มีเจ้านายมาคอยปกครองเลย ยังดีกว่าให้คนนิสัยโหดร้ายมาคอยควบคุม และอีกแง่คิดคือ ความต้องการที่ไม่รู้จักจบสิ้น อาจนำภัยมาสู่ตัวเองได้ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดนิทานใหม่ๆในช่องนะคะ